สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราสองคน
พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว
พาเที่ยว วันนี้เราได้มาแวะกันที่
มองช้างคาเฟ่มองช้าง
มองช้าง
มองช้าง
เอ้ย <laughs> จริงๆเมื่อก่อนเขาเป็นปางช้างใช่ไหมเป็นหมู่บ้านช้างนะครับ
ช้าง
ที่พัทยานี่แหละ แต่ปัจจุบันเขาก็ได้ปรับปรุงขึ้นมาเป็น
คาเฟ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่ของพัทยานะเป็นคาเฟ่แนวธรรมชาติมาทานกาแฟทานอะไรแล้วเนี่ยเราก็ยังได้มีกิจกรรมจากช้างแล้วก็จะมีสัตว์อื่นๆด้วยเดี๋ยวเราไปตามชมกิจกรรมกับคาเฟ่ด้านในกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างตามกันมาค่ะ
ใช่ ครับ
เราเข้ามานะเราก็จะมาเจอช้างตรงจุดนี้ก่อนเลยเป็นจุดแรกคอยบริการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะคนไทยเนี่ยเขาจะไม่ได้เก็บค่าเข้าชาวต่างชาติค่าเข้าคนละสามร้อยบาทที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมนั่งช้างกิจกรรมอาบน้ำกับช้างกิจกรรมต่างๆนะคะที่เขาเป็นจัดเป็นแพ็กเกจมาแล้วเขาก็จะมีตะกร้าขายกล้วยนะคะสนับสนุนซื้อก้าละหนึ่งร้อยบาทก็มาป้อนเป็นอาหารช้างได้มาถ่ายรูปกับช้างก็ได้นะคะข้างในก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็จะมีเป็นสวนสัตว์ด้วยเดี๋ยวเราตามมาชมกันค่ะ
แม่ขึ้นมาถ่าย มาตามขึ้นมา
อ๋อเขามีการแสดงเนี่ยเขามีรอบช่วงเช้าด้วยเริ่ม สิบเอ็ดโมงครึ่งการแสดงแบบแนวแบบ เหมือนแฟนตาซีอะคาบาเร่แฟนตาซีแต่ละนางเนี่ย
ก็จะมีสัตว์ร่วมแสดงด้วย
เอ่อแต่ละนางเนี่ยเขาก็ จะแต่งชุดแบบเป็นสัตว์ป่าแต่ละอย่างก็การแสดงจบก็ถ่ายรูปใครอยากถ่ายก็ถ่ายรูปได้นะแต่ว่าแชะละหนึ่งร้อยบาท
เป็นหนึ่งร้อยบาทก็เป็นสมทบทุนเป็นค่าอาหารน้องๆสัตว์ป่าที่เขาเลี้ยงอยู่นะครับ
ใช่ เลี้ยงอยู่วันนี้สมทบไปเยอะเลย <laughs> ไม่เสียค่าเข้าไปอุ้ยนั่นนั่นนั่นน้องช้างกำลังจะลงว่ายอาบน้ำละ
อ่า
นั่น เห็นแล้วอิจฉาช้างเลยอะตอนเนี้ย
มันร้อนมาก
ร้อนมากตอนนี้เราก็อยากจะลงน้ำเหมือนกันตอนนี้เขาก็จะพาลงน้ำเนี่ยเราก็ไปตามห้วยตามบึงอะไรตรงนั้นแหละวนรอบหนึ่งอะประมาณนั้นแหละค่ะ ลงไปนั่งข้างล่างได้นะก็ป้อนกล้วยป้อนอะไรได้ช้างก็จะมาตรงนี้หรือนั่งนั่งตรงคาเฟ่ตรงนั้นก็ได้ก็จะเห็นช้างก็จะเดินผ่านตรงนี้แหละ คาเฟ่บรรยากาศแบบเหมือนเราอยู่ใน ป่าอเมซอนอะไรเงี้ยแต่เป็นอเมซอนแบบมินิมินินิดนึงนี่เดี๋ยวเราพาไปเดินชมคาเฟ่ข้างในกันค่ะ
ป่าอเมซอน ใช่ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ในโซนของ
ตรงนี้เมื่อกี้
On the Tree เนาะบนต้นไม้
เมื่อกี้เราเข้ามาเราจะเจอคาเฟ่ที่อยู่ในโซนแบบห้องแอร์แล้วก็เดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นแนวธรรมชาติ
Open Air
open air นี่มันก็จะมีทางเดินลงมาเรื่อยๆ มันไม่มีมุมถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ นะคะ ข้างข้างล่างมองเห็นหงส์ด้วยอ่ะ ตรงจุดนั้นก็จะเป็นจุดที่ช้างจะเดินลงมาจากตัวปางช้างนะคะ มันก็จะเดินวนรอบตรงนี้เขาก็จะออกแบบตรงนี้เนี่ยให้เป็นเหมือนเป็นเป็นน้ำเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำวนรอบแล้วก็จะมีเป็นเกาะอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราสามารถจะมองเห็นช้างได้ได้ได้รอบเลยอ่ะเออรอบได้
ทั่วบริเวณเลยตามก็ตามคอนเซปต์ไงว่าการจัดพื้นที่ของคาเฟ่
ใช่
มองช้างคาเฟ่จริงๆ
มองช้างคาเฟ่ออกนั่งอยู่บนคาเฟ่แล้วก็มองช้างได้
มองช้างได้ด้วยนะครับ
นี่กวางดาวก็มีเหมือนกันนะ มีควาย มีสัตว์อะไรต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีชะนี มีนกยูง แล้วก็ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้หลุดออกมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
เอ้ยทำไมไม่อยู่ในกรง
ลิง
ลิง ลิงหลุดกรง
<laughs> ลิงหลุด
ลิงหลุดกรงออกมาหาอาหารกินข้างนอก มองช้างคาเฟ่ถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่มาเที่ยวพัทยา ก็มากันเป็นครอบครัวก็ได้ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับครอบครัวมากๆเลย ตอนนี้เราก็เห็นช้างแล้วเราอิจฉาช้างมากเลยอะเราอยากจะอาบน้ำมากเลยตอนนี้
อากาศร้อน
ร้อนมาก เดี๋ยวเราสองคนพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนที่มองช้างคาเฟ
คาเฟ่ บ๊ายบาย
่บ๊ายบา ย